ขอแทรกโฆษณานิดหน่อยนะครับทุกคนเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ เวลาประมาณตอนช่วง6โมงเย็นหรือว่าช่วงทุ่มหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีการไลฟ์นะครับผมเกี่ยวกับ Black Daisy กันไลฟ์ขายสินค้านั่นแหละ ใช่ เกี่ยวกับตัวเสื้อ Woofy and Bunny ใช่ครับผม แล้วก็อยากจะบอกด้วยว่าทำไมแบบหลาย ๆ คนบอกว่าทำไมแบบเกี่ยวกับเรื่องตัวเนื้อผ้าด้วย เกี่ยวกับเรื่องตัวราคาด้วย เพราะว่า คือเรามีการอัปเกรดใหม่ แต่เดี๋ยวต้องถาม feedback ของลูกค้าก่อน แต่รับรองว่าใครได้คอนี้ไป รับรองทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอน ชอบมาก โดยเฉพาะตัวเนื้อผ้า คือแบบ เขาต้องเรียกว่าอะไรอะ mid tier to high tier เลยอะใช่ เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟัง แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ขอเล่นเกมก่อนนะครับผมวันพรุ่งนี้มีนัดกันนะครับผมที่ Black Daisy นะ ในไลฟ์นะครับ มาดูกันเยอะๆนะทุกคนคือไม่ F ไม่เป็นไรมาดูเยอะแหละ ชอบชอบคนเยอะๆคุยแล้วมันสนุกนะครับ Roblox yeah, today.